บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สามสิบเอ็ดเดือนมกราคมในหัวข้อเรื่อง ร้องไห้โดยไม่ต้องขอโทษ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมลูกาบทที่เจ็ด ข้อสามสิบหกถึงสี่สิบสี่นะครับ พระธรรมลูกาบทที่เจ็ด ข้อสามสิบหกถึงสี่สิบสี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า มีคนหนึ่งในพวกฟาริสีเชิญพระองค์ไปเสวยพระกยาหารกับเขา พระองค์ก็เสด็จเข้าไปในเรือนของคนฟาริสีคนนั้น แล้วเอนพระกายลง และดูเถิดมีผู้หญิงคนหนึ่งของเมืองนั้น เคยเป็นหญิงชั่ว เมื่อรู้ว่าพระองค์ทรงเอนพระกายเสวยอยู่ในบ้านของคนฟาริสีนั้น นางจึงถือพระอบน้ำมันหอมมายืนอยู่ข้างหลังใกล้พระบาทของพระองค์ ร้องไห้น้ำตาไหลเปียกพระบาท เอาผมเช็ด จุบพระบาทของพระองค์มาก และเอาน้ำมันนั้นชโลม ฝ่ายคนฟาริสี ที่ได้เชิญพระองค์เมื่อเห็นแล้วก็นึกในใจว่า ถ้าท่านนี้เป็นผู้เผยพระวจนะก็คงจะรู้ว่า หญิงผู้นี้ที่ถูกต้องกายของท่านเป็นผู้ใด และเป็นคนอย่างไร เพราะนางเป็นคนชั่ว ฝ่ายพระเยซูตรัสตอบเขาว่า ซีโมนเอ๋ย เรามีอะไรจะพูดกับท่านบ้าง เขาทูลว่าท่านอาจารย์เจ้าข้า เชิญพูดไปเถิด พระองค์จึงตรัสว่า เจ้าหนี้คนหนึ่งมีลูกหนี้สองคน คนหนึ่งเป็นหนี้เงินห้าร้อยเหรียญเดนาริอัน อีกคนหนึ่ง เป็นหนี้เงินห้าสิบเหรียญ เมื่อเขาไม่มีอะไรจะใช้หนี้แล้ว ท่านจึงโปรดยกหนี้ให้เขาทั้งสองคนในสองคนนั้น คนไหนจะรักนายมากกว่า ซีโมนจึงทูลว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าคนหนึ่งนายได้โปรดยกหนี้ให้มาก ก็เป็นคนที่รักนายมาก พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านคิดเห็นถูกแล้ว พระองค์จึงทรงเหลียวหลังดูผู้หญิงนั้น และตรัสแก่ซีโมนว่าท่านเห็นผู้หญิงนี้หรือ เราได้เข้ามาในบ้านของท่าน ท่านไม่ได้ให้น้ำล้างเท้าของเรา แต่นาง ได้เอาน้ำตาชำระเท้าของเราและได้เอาผมของตนเช็ด คุณผู้ฟังครับ คาเรนได้กล่าวขอโทษที่เธอต้องร้องไห้หลังจากสามีเสียชีวิต เธอต้องทำงานหนักเพื่อที่จะดูแลลูกๆที่เป็นวัยรุ่น เมื่อสมาชิกผู้ชายในคริสตจักรได้จัดทริปพักแรมในช่วงสุดสัปดาห์เพื่อที่จะให้พวกเธอได้ทำอะไรสนุกๆและให้เธอได้พักผ่อน คาเรนร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งใจ และกล่าวขอโทษซ้ำไปซ้ำมาที่เธอต้องร้องไห้ คุณผู้ฟังครับ ทำไมคนมากมายต้องขอโทษที่ร้องไห้ ซีโมนซึ่งเป็นฟาริสีได้เชิญพระเยซูไปเสวยพระกยาหาร ในระหว่างนั้นขณะที่พระเยซูทรงเอนพระกายลงที่โต๊ะเสวย หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นหญิงชั่ว ได้ถือพระอบน้ำมันหอม มายืนอยู่ข้างหลังใกล้พระบาทของพระองค์ ร้องไห้น้ำตาไหลเปียกพระบาทเอาผมเช็ดจูบพระบาทของพระองค์มาก และเอาน้ำมันนั้นชโลม นะครับหญิงนั้นแสดงออกถึงความรักอย่างเปิดเผยโดยไม่ขอโทษ และเอาผมของตนเช็ดพระบาทพระเยซูด้วยความสำนึกในพระคุณและความรักต่อพระองค์ เธอเช็ดน้ำตาออกแล้วพรมด้วยจูบอันหอมกลุ่น ซึ่งเป็นการกระทำที่ตรงกันข้ามกับเจ้าของบ้านผู้มีใจแข็งกระด้าง คุณผู้ฟังครับพระเยซูทรงตอบสนองเช่นไร พระองค์ยกย่องการแสดงถึงความรักอย่างจริงใจนั้นและก็ประกาศว่า ความผิดบาปของเจ้าโปรดยกเสียแล้ว คุณผู้ฟังครับเราอาจต้องการกลั้นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจที่กำลังจะไหลออกมา แต่พระเจ้าทรงสร้างเราให้มีความรู้สึกและเราก็สามารถที่จะใช้ความรู้สึกนั้นถวายเกียรติแด่พระองค์ได้ เช่นเดียวกับหญิงในพระธรรมลูกานี้นะครับ ให้เราแสดงออกโดยไม่ต้องขอโทษถึงความรักที่เรา มีต่อพระเจ้าผู้ประเสริฐ นะครับผู้ทรงจัดเตรียมให้ตามความจำเป็นของเรา และทรงรับการแสดงความขอบคุณจากเราอย่างเต็มพระทัย คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า วันนี้คุณจะแสดงความรู้สึก ถึงการขอบคุณพระเจ้าได้อย่างไร นะครับ และคุณจะช่วยให้คนอื่น รู้สึกสบายใจ ที่จะร้องไห้กับคุณได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรักพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณที่ทรงจัดเตรียมให้ตามความจำเป็นของข้าพระองค์ ข้าพระองค์สำนึกในพระคุณและความรักของพระองค์ด้วยสุดใจ จึงขอขอบพระคุณและสรรเสริญอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน ติดต่อผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมาก กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ
ในเวลาที่ชีวิตเจอกับสิ่ง ร้ายๆในเวลาที่ฉันหลงไปจากทางแสนไกล ในเวลาที่เดียวดายมันไม่เหลือใครใคร ฉันยังมีพระเยซูอยู่ไม่ไกล กลับมาหาทางพระองค์ขอฝากชีวิตไว้ จะไม่หันไปทางเดิมนับจากวันนี้ไป กลับมาเดินทางพระองค์ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องการไม่อยากเป็นเหมือนเดิมให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้พระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวันฉันขอติดตามยึดมั่นในพระองค์และจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม กลับมาหาทางพระองค์ขอฝากชีวิตไว้ จะไม่หันไปทางเดิมนับจากวันนี้ไป กลับมาเดินทางพระองค์ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องการไม่อยากเป็นเหมือนเดิมให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้พระอง ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวันฉันขอติดตามยึดมั่นในพระองค์และจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม ให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้พระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวันฉันขอติดตามยึดมั่นในพระองค์และจะไม่หันไปจากทางพระองค์ฉันจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม